โอ้โห นี่วิวนี้ดีดูภูเขานี่ แปลงละไร่ละไร่ละไร่นี่ดูภูเขาสวยไม่สวย ติดถนนคอนกรีตอยู่ตรงนี้นี่เองอ่าแล้วหุบเขาล้อมรอบเลยไปเดี๋ยวไปคุยกับทางพี่ชายใจดีก็เอ๊ะตรงนี้มันอยู่ที่ไหนแปลงละไร่จะสักกี่บาทกันไปไปดูกันเลยกับกล้องกันนะไป โอ้โห วิวให้ดูวิวท้องทุ่งกันนะครับอ่ะเดี๋ยวตามผมมาแล้วกันไล่มาไม่ไม่กี่บาทเองนะครับนี่ อ้าวอ้าวไปดูกันไปเรื่อยๆเนี่ยครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมแผ่นไปก่อนนี่ อ่ะโอเคครับนี่บรรยากาศท้องไร่ท้องนาสวยๆเลยไปคุยกับทางพี่ใจใจดีกันว่าแปลงเนี้ย แปลงละหนึ่งไร่มาสักกี่บาทกับมันไปเดี๋ยวผมเดินอ้อมไปนี่ที่ขุดอยู่เนี่ยนะขุดอ่าเขาเรียกว่าโคกหนองนาหรือทำอะไรเนี่ยหนึ่งไร่ไปเลยน้ำไม่ท่วมด้วยนะแล้วก็ถือว่าบรรยากาศเนี่ยผมชอบภูเขาลูกเนี้ยเนี่ยนะอ่ามันได้ feel อารมณ์แห่ง ท้องทุ่งอ่า เนี่ย อ่ะไป ไปดูกันไปดูกัน โอ้น้ำเต็มเปี่ยมเลยนี่ขนาดเดือนธันวานะครับฝนยังตกชุ่มฉ่ำอยู่เลยนี่ไปคุยใกล้ๆกันว่าเป็นยังไงบ้างพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ครับ
พี่รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมพี่อเนกนะครับก็ ดูแลที่ตรงนี้นะครับจัดสรรไว้ สำหรับท่านที่ต้องการมีบ้านทำสวนเกษตรนะครับอยู่ที่ตำบลเขาสามสิบหาบอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็พื้นที่นี้นะครับอยู่ในเขตชลประทานน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับเป็นคลองชลประทานครับที่คุณบอยแนะนำไปครับ
ครับพี่ จุดเด่นๆเลยครับพี่คือหนึ่งเลยเนี่ยวิวภูเขา
ครับ
แล้วไม่ได้มีภูเขาลูกเดียวด้วยนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราดูกันไปว่ามีกี่ลูก
ครับ
และอันที่สองเนี่ยครับพี่โอ้โหน้ำดีนี่น้ำนี่ทั้งปีเลยไหมครับ
ทั้งปีเลยฮะจะเว้นเฉพาะช่วงเก็บเกี่ยวไม่กี่เดือนเองครับสองเดือนประมาณนี้ครับนอกนั้นก็จะมีน้ำทั้งปีครับ
ก็ เอาง่ายๆว่าน้ำเนี่ยมีแบบพูดง่ายๆว่าจะทำการเกษตรจะปลูกพืชอะไรต่างๆนี่โอ้
ทำได้หมดเลยครับทำได้หมดเลยครับ
สบายเลยที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะครับ
ใช่ครับแล้วก็หัวแปลงทุกแปลงจะมีคลองซอยเล็กเอาน้ำลงมาให้ทุกแปลงเลยครับ
อ่าครับพี่ครับแล้วพี่ครับอย่างเงี้ยมันโฉนดคุดแดงหรือเปล่าครับเนี่ย
พุดแดงครับพุดแดงครับแปลงละหนึ่งไร่ครับชัวร์ครับ
ชัวร์เลย แล้วก็ซื้อแล้วเนี่ยเอาโฉนดกลับบ้านได้เลย
ได้เลยครับได้เลย
อ่าครับพี่เดี๋ยวผมหมุนตัวนิดนึงนะครับจะให้ดูบรรยากาศโดยทั่วไปอ่า นี่นี่นี่เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวจะอธิบายให้อย่างละเอียดเลยนะครับยิ่งเดินไปนี่จะยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่ครับแล้วอย่างเงี้ยผมถามนิดนึงว่าไร่นึงเนี่ยราคาเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ยฮะ
ครับจริงๆเราก็ตั้งไว้แต่พี่บอยก็มาช่วยเราให้เป็น ทำกับผู้ซื้อนะครับอ่าก็ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับพี่บอยครับ
เอาง่ายๆผมต่อให้แล้วอ่า
<laughs> พี่บอยต่อให้แล้วครับ
จากหกเลขเลขหกเลขเจ็ดก็ลงมาเหลือห้าแสนเก้าหมื่น
ครับ ห้าพันครับ
ห้าพันบาทอ่ากับวิวอย่างนี้เลยนะครับจะได้เป็นเรียกง่ายๆว่าราคาสมเหตุสมผลกันเลยอ่ามีทั้งหมดกี่แปลงครับเนี่ยครับ
ครับ อ่าที่แปลงละหนึ่งไร่นี่มีอยู่เจ็ดแปลงครับ
ครับ แล้วแปลงละที่เหลือก็ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
อ่าใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงเนื่องจากว่าเราเรามีข้อจำกัดในเรื่องของการแบ่งครับ
อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวจะรบกวนให้พาเดินชมซะหน่อยดีครับ
ครับครับได้ครับพี่บอยครับครับ
อ่าอ่ะไปตรงไหนก็ก่อนดีครับ
ครับเราไปตรงหน้าแปลงไหมครับ แล้วก็ไปดูตรงถนนทางเข้าที่เรา
อ่า
ทำไว้ให้กับทุกแปลงเลยนะครับ ก็ถนนจะผ่านหน้าหัวแปลง
ครับ
แล้วก็มีมีไฟเข้ามานะครับ มีประปาหมู่บ้านเข้ามาผ่านหัวแปลงทุกแปลงเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวนี้นึงผมรบกวนนิดนึงเมื่อกี้ที่อเนกบอกว่าอยู่ที่ท่ามะกา
ครับ
กาญจนบุรีเอ๊ะมันก็ใกล้ๆบ้านโป่งดีครับ
ครับ ครับใกล้ๆบ้านโป่งห่างจากบ้านโป่งประมาณสิบหกกิโลนะครับ แล้วก็ห่างจากตัวอำเภอเมือง เอ่อตัวอำเภอกาญจนบุรีเอ่อท่ามะกาเนี่ยแปดกิโล
แปดกิโล
ห่างจากเมืองกาญยี่สิบแปดกิโลครับ
ก็ไม่ไกลมาก
แล้วแล้วมีหลายเส้นทางที่ไปได้นะครับ ไปทางคลองชลประทานใหญ่ผ่านวัดถ้ำเสือ
ครับ
ก็จะใกล้ๆเลยครับ
อ่าแล้วที่ผมดูตรงนี้นะครับมันค่อนข้างจะมีชุมชนมีบ้านคนอยู่เยอะเลยแต่ทีนี้พี่นี่นิดนึงครับผมสะดุดตาอยู่หน่อยนึงโอ้ภูเขาเยอะเลยตรงนี้อะไรครับพี่อเนกขอรบกวนพี่พาเดินชมนิดนึง
ครับครับ ตรงตรงนี้นะครับก็เป็น ตรงนี้จะเป็นท้องทุ่งนาเดิม แล้วก็เกษตรกรเขาก็ปรับเปลี่ยนอาชีพไปไปเลี้ยงไก่ แต่แต่ตรงนี้ประมาณยี่สิบปีมาแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เขาก็ไม่ได้เลี้ยงมาสักมากกว่าสิบปีแล้วครับพี่บอย
เอา
ฉะนั้นตรงนี้เป็นอาคารร้างครับพี่บอย
เอาง่ายๆเลยเป็นเล้าไก่
ครับ
แต่ไม่ได้เลี้ยงมาเนี่ยเป็นสิบปีแล้วอ่า
ครับ แล้วก็คงไม่มีวี่แววที่จะเลี้ยงนะฮะครับ
อันนี้คือบ้านบ้านเจ้าของที่เขาเลี้ยงอยู่อ่า
ครับบ้านบ้านอยู่แล้วเป็นที่อยู่อาศัยครับ
ครับผมสรุปง่ายๆเลยว่าเล้าไก่นี้ไม่มีการเลี้ยงแล้ว
ครับเป็นที่เลี้ยงนะครับ
ทีนี้ก่อนที่จะให้พี่อเนกเนี่ยพาไปดูด้านถนนที่เป็นคอนกรีตที่เป็นชุมชนเนี่ยผมจะรบกวนพี่พาเดินชมตรงนี้สักนิดหนึ่งคันนาที่เป็นท้องเนี่ยเนี่ยนะพี่ฮะ
ครับ ได้ครับได้ครับพี่บอยครับ
อ่าที่บอกว่าน้ำมันเข้าอะครับ
ครับครับพี่บอยครับ
อ่ารบกวนพี่พาไปเลยนะครับ
ครับครับครับพี่บอยครับ
สรุปง่ายๆว่าที่เราเนี่ยไฟฟ้ามี
ครับ
ครบทั้งเก้าแปลง
ครับ
ประปามีเป็นประปาอะไรครับ
ประปาชุมชนครับก็สามารถใช้น้ำได้ตลอดนะครับราคาก็เป็นธรรมครับ
อ่า น้ำพูดง่ายๆน้ำพร้อม
ครับน้ำ
ทั้งน้ำ
น้ำทำการเกษตรก็พร้อมน้ำที่ใช้ก็สาธารณูปโภคก็พร้อมไฟก็พร้อมครับ
อ่าครับผมแล้วก็ถนนก็เป็นสาธารณประโยชน์ชัดเจน
ครับ ครับครับครับ
ครับผมแล้วก็โฉนดอย่างที่บอกไปมันเป็นคุดแดง
ครับคุณแดงครับ
ซื้อปุ๊บสามารถเอากลับบ้านได้เลย
ได้เลยครับพี่บอย
อ่าตอนนี้แบ่งแยกเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
อ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงพี่พี่อเนกครับนิดนึงแปลงเนี้ยทำไมมันพิเศษกว่าเพื่อนยังไงครับมัน
อ๋อแปลงนี้เอ่อผมตั้งใจขุดไว้ให้เป็นตัวอย่างว่าเอ่อสามารถที่จะทำเป็นบ่อบ่อน้ำได้ใช้น้ำที่เราจะกักขังจากชลประทานในช่วงที่น้ำไม่ปล่อยมา หรือว่าเราจะกักขังไว้ปลูกต้นไม้หรือหรือเลี้ยงปลาก็ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เป็นวิวก็ได้นะครับฉะนั้นตรงนี้จะประโยชน์หลายอย่างทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีมีผู้สนใจเขาเขาจองไว้แต่เขาเขายังไม่มาจำอะไรผมก็เลยแบบว่าถ้าใครสนใจในแปลงนี้นะครับ ในราคาที่ผมบอกไปเนี่ยโดยไม่ต้องเสียค่าขุดเลยครับผมขุดให้ฟรีเลยครับแปลงนี้ครับ
หมดค่าขุดไปเยอะไหมขอโทษนะครับพี่แปลงนี้
โอ้ก็ ประมาณสักห้าหมื่นแล้วครับ
เอาง่ายๆแปลงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับพี่ขุดบ่อเอามาถมให้แล้วบนพื้นที่หนึ่งไร่พี่ก็ขายราคาเดียวกับแปลงอื่นๆเลยคือห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ
ครับถูกต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นใครมาตรงนี้ใครไวใครได้ใครได้ประโยชน์เลย อ่ะพี่ครับรบกวนไปดูตรงข้างหลังนิดนึงดูวิวข้างหลังกันก่อนนะนะครับอ้าวนี่ตามพี่อเนกไปเลย
ครับ
โอ้วันสองวันนี้ฝนตกใช่ไหมครับ
โอ้ตกมาสองสามวันแล้วครับ
<laughs> ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเลย
เลยครับ
ครับ ในระหว่างเดินไปเนี่ยผมขอเบอร์พี่วินิดนึงครับก่อนจะลืม
ครับ ครับเบอร์ที่ติดต่อผมอยากให้ติดต่อ เลขาของผมนะครับ คือภรรยาผมเองครับ
<laughs> เบอร์อะไรครับพี่
คุณคุณอุษานะครับศูนย์แปดหนึ่ง ห้าห้าแปด สี่สามสี่สองครับ
อีกสักรอบสิครับพี่ครับ
ครับคุณอุษานะครับศูนย์แปดหนึ่ง ห้าห้าแปด สี่สามสี่สอง
อ่าโทรมาได้ตลอดเลยอ่าโอเคครับอันนี้ขอเบอร์ไว้ก่อนเผื่อลืมใครสนใจก็จะได้นัดพี่
ครับ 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 ครับ
ข้างหลังนี้ใช่ไหมครับที่เป็นสาธารณะด้วย
ใช่ใช่นี่จะเป็นคลองที่เราเขาเรียกคลองซอยนะครับคลองซอยเล็กที่เราต่อจากคลองชลประทานใหญ่มาให้ทุกแปลงที่จะติดหัวแปลงทุกแปลงเลยนะครับฉะนั้น
อ๋อ ยัน
ทุกแปลงจะสามารถใช้น้ำจากคลองนี้ได้ในขณะที่ชลประทานปล่อยน้ำมานะครับ
ครับพี่เนี่ยฮะที่ผมบอกว่าเราเดินมาตรงเนี้ยเราจะเห็นภูเขาล้อมรอบเลย
ครับ
อ่าแต่มันจะมีเล้าไก่ที่ไม่ได้ใช้งานอยู่อาจจะบดบังสักนิดนึงเราก็อ่าปลูกต้นมงต้นไม้ปรับทัศนียภาพได้
ครับ
พี่แล้วนาตรงเนี้ยก็ทำปีนึงกี่รอบครับเนี่ยฮะ
โอ้ยเขาทำกันสองรอบนะครับแต่ว่าถ้าใครขยันเนี่ยสามารถที่จะสูบน้ำมาเพิ่มอีกหนึ่งรอบได้
อืม
สามารถจะทำถึงปีละสามรอบได้เลยนะครับ
ครับเพราะน้ำมันดี
น้ำมันดีครับน้ำมันดี
เอ๊ะแล้วที่ผมมองอะครับเขาไม่ได้เผาฟางเหรอครับ
เขาไม่เผาครับตัวนี้พอเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยก็จะมี พวกอุตสาหกรรมเลี้ยงสัตว์เอาเอารถมารับซื้อนะครับก็
ครับ
ก็ทุกทุกอย่างที่เป็นฟางเนี่ยเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์หมดเลยครับ
เอ๊ะอย่างนี้ก็ถือว่าใครมาอยู่ตรงเนี้ยมาทำบ้านปลูกบ้านปลูกสวนได้
ครับ ครับครับไม่มีมลภาวะ
อ่า
พวกเผาไหม้อะไรต่างๆจะไม่มีครับ
เพราะผมดูจากตัวอย่างเนี่ยเขาเก็บเกี่ยวไปแล้วเหลือแค่มาเก็บฟางปั้นให้เป็นฟ่อนใช่ไหมครับเป็นกอง
ครับ
แล้วก็เก็บเอาไปให้สัตว์เลี้ยงไปแล้วก็ว่ากันไป
ครับคุณบอยถ้าช่วงเวลาที่ ฤดูทำนาใหม่ๆจะสวยมากตรงนี้จะเป็นทุ่งนาเขียวประกอบกับภูเขาเขียวนี่จะแบบตัวนี้จะเป็นวิวแบบ
เขียว สวยเลย
เอ่อหลักพันล้านเลยครับ
ที่ <laughs> ทีนี้ผมถามนิดนึงอะครับพี่อย่างเงี้ยที่นาของเราเนี่ยเวลาฝนตกหรือหน้าน้ำเนี่ยน้ำจะท่วมไหม
โอ้ไม่มีเลยครับตรงนี้หลังจากที่ชลประทานมาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่เขตชลประทานนะครับ
ครับ
แล้วตอนหลังชลประทานมาเนี่ยสามสิบกว่าปีมาแล้วนะครับไม่เคยมีน้ำขังท่วมเลยครับเพราะชลปืระทานจะมาทำทางเพื่อให้น้ำมาใช้ประโยชน์แล้วก็มีคลองที่จะระบายน้ำทิ้งไปลงแม่น้ำใหญ่ฉะนั้นตรงเรื่องปัญหาน้ำท่วมจะไม่มีตรงนี้เลย
อ ม ครับ อ่าแล้วก็พี่อเนกก็เป็นคนพื้นที่ด้วย
อ่าพื้นที่ที่นี่แหละครับ
อ้าวสบายเลยครับ
ครับ
พี่นิดนึงนะฮะไอ้ที่ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันอะไรเนี่ยพี่ใครออกค่าโอน
ครับ อ่าก็อยู่ในเอ่อเจ้าของที่เลยครับ
จัดการหมดเลยอ่าเพราะว่าอ่าถือว่าเป็นประโยชน์นะพี่นะก็คือซื้อแล้วออกค่าโอนค่าโอนให้จบเลย
ครับ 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 ครับ
วางมัดจำวางจองเยอะไหมพี่
เอ่อจริงๆสัก ไม่เกินห้าหมื่นเราก็โอเคแล้วฮะเราถือว่าเราเชื่อใจกันมากกว่าถ้าเราผ่านมาทางพี่บอยอย่างเงี้ยเราเชื่อใจอยู่แล้ว
อ่า ให้โทรมาคุยให้โทรมาอ้อนกัน
ครับผม
<laughs> พี่รบกวนพาไปดูถนนทางเข้าหน่อยอ่าไปเลยพี่นำไปเลยครับโอ้ที่ของพี่อเนกเขานี่ยันท้ายนู่นเลย
ครับได้ครับพี่บอยครับเชิญครับ
บ้านคนไม่ใช่ไม่มีนะครับ เพียบเลยนะฮะขับรถเข้ามาอ่ามันห่างจากมอเตอร์เวย์ที่กำลังจะเปิดสักสิบกิโลได้ไหมครับพี่
เอ่อเอ่อเพราะมอเตอร์เวย์จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของอำเภอก็ประมาณสักสิบกว่ากิโลครับ
อ่าสิบกว่ากิโล
สิบกว่ากิโลครับ
มอเตอร์เวย์เส้นที่เขาไปไหนไปไหนเรียกไปไหนพี่
อ่าจากบางใหญ่กาญจนบุรีอะครับมอเตอร์เวย์ที่กำลังจะเปิดอ่าให้ทดลองใช้มกราคมเนี้ยครับครับ
อ่า อ่าครับพี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เดินทางมาจากกรุงเทพหรือปริมณฑลก็จะย่นระยะเวลาเส้นทางลงได้อีก
<laughs> ครับ ครับนิดนึงคุณบอยตรงเนี้ยนะใครอยากทำบ้านสวนสวนเกษตรปลูกต้นไม้ต้นอะไรเหมาะมากเลยครับ
อ่า
ทั้งน้ำทั้งบรรยากาศทั้ง location อะไรต่างๆครับผมว่าเหมาะ
ครับพี่ ทีนี้นิดนึงก่อนที่จะเดินไปข้างหน้า ผมเห็นวิวเนี้ยบ่อเนี้ยหรือที่เนี้ยเราขุดแล้วเราเอามาถมใช่ให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเราใช้ดินตรงนี้ขึ้นมาโถข้างบนเนี่ยโดยที่แบบเอ่อไม่ต้องไปซื้อดินเลยนะครับครับ
ครับ แล้วอย่างเงี้ยบางคนเขาบอกว่าฉันจะซื้อดินคือฉันไม่อยากขุดบ่อแต่ฉันจะถมที่เนี่ยพี่มีแนะนำไหมครับ
โอ้ยดินที่นี่มีผู้ประกอบการที่รับถมรับขุดเยอะมากเลยนะครับเอ่อก็ไม่น่าจะแพงหนึ่งไร่นี่ผมคิดว่าน่าจะสักแสนกว่าบาทอยู่ที่ว่าเราเราจะสูงต่ำแค่ไหนอะครับ
อ่า ก็พี่อเนกมีแนะนำให้ได้
ได้ครับโอ้แต่นี่ผู้ประกอบการเยอะแล้วก็เป็นกันเองครับ
อ้าว ครับ ได้ครับผมแค่ตรงนี้ผมมองนะฮะเรามาถมดินนะครับ
ครับ
เรามาปลูกบ้านเรามาปรับปรุงปลูกต้นมงต้นไม้ มันก็คืออยู่ในหุบเขาอยู่ในเขาเรียกว่าถิ่นที่มีความสุขได้ เพราะอากาศแถวนี้ถือว่าดี แล้วหน้าร้อนนี่ไม่ร้อนใช่ไหมครับ
ไม่ร้อนนะเพราะว่าน้ำเนี่ยจะอยู่ในทุ่งนาเต็มทุ่งนาหมดเลย
อืม
อ่าทุกคนคงจะมองว่าเอ้ยเมืองกาญนี่ร้อนแน่นอนนะแต่ว่าถามว่าสภาพบรรยากาศก็ร้อนตามฤดูกาลแต่ว่าเรามีน้ำเรามีน้ำในท้องทุ่งจะทำให้บรรยากาศเนี่ยอ่าร่มเย็นขึ้นครับก็ไม่ถึงกับร้อนจัดตามที่ที่ทุกคนเข้าใจครับ
ครับ อ่า ครับผมต้องมาชมต้องมาชม
ต้องมาชมครับ
มาได้ทุกวันใช่ไหมพี่
ทุกวันเลยฮะติดต่อตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับก็พร้อมที่จะพูดคุยกันครับ
อ่ะได้ ได้ครับพี่พี่รบกวนพี่อเนกพาไปข้างหน้านิดนึงครับ
ครับ ครับเชิญครับ
เราไปดูด้านหน้ากันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะตามไป โอ้ตรงนี้ผมแล้วนี่ก็คือตรงนี้สามารถปลูกบ้านได้เลย
ได้เลยครับเอาบ้านมาลงต้นไม้มาปลูกสามารถอยู่ได้เลยต่อไฟเข้ามาน้ำเข้ามาก็อยู่ได้เลยครับ
ครับผมเพื่อนบ้านแถวนี้ผมมองแล้วก็โอ้โหเป็นหลายสิบหลายสิบหลังคาเรือนเลยตั้งแต่ต้นทางนี้หลายร้อยหลังคาเรือนน่ะนะครับ
ครับ
อ่ะขอที่พี่บอกนะฮะว่าน้ำไม่ท่วมนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
โอ้ตรงนี้ ไม่ไม่มีน้ำท่วมเลยครับพี่บอย
ครับแล้วก็มลภาวะจากการเผาไร่เผานาไม่มีนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ผมชอบตรงภูเขาข้างหน้าพี่เนี่ยแหละครับอ่าแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนซื้อสักสองแปลงสามแปลงเนี่ยพี่ติดติดกันเนี่ยลดราคาได้ไหม
อ่าลดอาจจะไม่ลดแต่ว่าอาจจะมีพิเศษปลูกต้นไม้ให้หรือช่วยขุดอะไรตรงไหนยังไงอย่างนี้เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันครับพี่บอย
อ่าขอให้มาชมก่อนอ่า
ครับ ครับ
ไปเดี๋ยวไปดูถนนกันนะครับสำคัญ โอ้ช่วงนี้ฝนมันตกคือดีนะครับพี่ดินมันจะได้ชุ่มฉ่ำแล้วต้นไม้เนี่ยจะได้แบบเขียวขจีเลย อ่ะตามเดินตามพี่อเนกไปนะครับ ตรงไหนที่พี่เป็นบอกถนนทางข้างหน้าโครงการครับ
เส้นเส้นนี้เลยครับอ่าด้วย ด้วยตอนที่ผมปรับพื้นที่เนี่ยอ่า ดินมันยังไม่แน่นนะฮะจริงๆผมตั้งใจจะโรยหินกรวดให้นะฮะบนถนนเส้นนี้ทั้งเส้นเลยนะครับโรยให้หมดเลยผ่านหน้าแปลงทุกแปลงนะครับแล้วก็แปลงนี้นะครับหมายหลังหลังจากอาจจะปีใหม่ไปแล้วที่ฝนฝนหายเนี่ยผมก็จะโรยหินกรวด
ครับ ง่ายๆ คือพี่กำลัง อันนี้คือถนนสาธารณะอยู่แล้ว
ครับครับ
เดี๋ยวพี่จะลงหินคุกให้
ครับ
ซึ่งตอนหน้าฝนเนี่ยมันลงไม่ได้เพราะฝนมันตก
ครับ ครับ
อ่า
แล้วดินมันยังไม่ไม่เซ็ตตัวดีฮะผมก็เลยอยากจะทำให้ให้มันให้มันมาตรฐานนะครับ
ครับ อ่ะโอเค ได้ยินอย่างนี้ก็สบายใจนะครับ
ครับครับและนี่ไฟที่ว่าเข้ามานะครับไฟก็พร้อมเข้ามาเรียบร้อย
ไป ไฟฟ้าเนี่ยผ่านหน้าแปลงทั้งหมดแล้ว อ่า นี่เข้าไปยันสุดท้ายเลย เดี๋ยวพี่ทำถนนเอาหินคุดลงให้ทั้งหมดนะครับ
ครับครับข้างใต้นี่ก็เป็นท่อน้ำประปาหมู่บ้านที่ผมบอกไปก็ตามแนวสายไฟฟ้าเข้าไปเลยครับ
ครับพี่ ไอ้ถนนที่เรายืนอยู่เนี่ยในโฉนดก็ระบุชัดเจนว่าเป็น
เป็นถนนสาธารณะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาปิดกั้นของเรา
ครับครับ
ไปเราไปดูถนนคอนกรีตข้างหน้ากันครับพี่ ไปดูเพื่อนบ้านด้วยว่ามีไหมนะครับ นี่ ภูเขาข้างหน้านี่มีชื่อไหมครับพี่
เออถ้าชาวบ้านเขาเรียกทั่วไปก็เรียกว่าเขาพระครับ
เขาพระนะครับ
เขาพระครับ
ที่ไหนครับแล้วอย่างเงี้ยบางคนเขาอยากจะจับพิกัดอะว่าเอ๊ะตรงนี้มันใกล้กับอะไรจะจับอะไรได้บ้างอะโรงเรียนวัดอะไรยังไง
เออ ก็มีโรงเรียนวัดหนองหิน โรงเรียนบ้านหนองหินนะครับหรือว่า เอ่อ อบตเขาสามสิบหาบอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ
ไม่ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลครับไม่ไกลอบตนี่อยู่จากนี้สักสักกิโลกว่าๆเองครับ
อ่า อ่ะโอเคครับผมบางคนเขาอยากจะอยู่ที่บ้านจับพิกัดมาแล้ววัดเส้นทางดูก่อนนะครับ อ่ะ
อบตตำบลเขาสามสิบหาบครับอยู่ใกล้มาก
ครับผมอ่ะเดี๋ยวตามพี่อเนกไปเรื่อยๆไปข้างหน้ากัน โอ้อากาศถือว่าใช้ได้เมฆมาแล้วฝนมาแล้วถือว่าอุดมสมบูรณ์ นี่ แล้วตรงที่พี่กำลังจะเลี้ยวขวานี่ก็คือสาธารณะเหมือนกัน
สาธารณะเหมือนกันครับอันนี้อันนี้เป็นทางสาธารณะเดิมที่ชลประทานมาทำไว้แล้วก็มีคลองระบายไอ้คลองส่งน้ำนะครับอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ที่ผมทำใหม่นี้ก็จะเป็นสาธารณะมาเชื่อมกับทางเดิมนะครับ
อืม เอาง่ายๆว่าเส้นที่ไปยืนนี่ก็สาธารณะอ่าพอเลี้ยวไปตรงนี้ปื๊ดผ่านหน้าที่
ครับ เข้าไปที่นี่ก็สาธารณะครับ
อ่าแล้วทางตรงไปนี่ก็ยังสาธารณะอีก
สาธารณะอีกครับ
เป็นกิโลนะพี่นะ
โอ้ประมาณกิโลเลยครับไปถึง
อ่า
คลองน้ำทิ้งข้างหลังเลยครับฉะนั้น ผู้ที่จะสัญจรเข้าทางนี้เกษตรกรหรือว่าผู้อยู่อาศัยก็สามารถจะใช้ได้ได้โดยที่แบบไม่มีใครมาปิดกั้น
ครับผมนี่แล้วที่สำคัญพี่เรามองทะลุไปนู่นนู่นภูเขาเต็มเลยอ่าเหนือภูเขาที่เห็นกันอีกที่ผมชอบคือนี่พี่มีน้ำด้วย น้ำค่อนข้างจะเต็มพื้นที่เลยนี่ร่องน้ำร่องน้ำนี่สาธารณะด้วยใช่ไหมครับ
สาธารณะครับ
โอเคเลยครับ
ใครๆก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้แต่ว่าชุมชนเขาก็มีข้อตกลงว่าช่วยกันดูแลรักษาภายใต้กติกาของชลประทาน
อ่าช่วยกันดูแลรักษาทนุบำรุงให้มันอยู่ใช้งานได้อย่างแบบยาวนาน
ครับ ให้คลองใช้ประโยชน์ตรงไหนรั่วตรงไหนอะไรเขาก็ช่วยกันอุดช่วยกันดูแลครับ
อ่าช่วยช่วยกันรักษาผลประโยชน์
ครับ
พี่ครับแล้วตรงขวามือนี่กี่ไร่เนี่ยฮะ
ตรงขวามือเนี่ยมันจะเป็นแปลงพิเศษเอ่อสองไร่กว่าๆครับพี่บอยเพราะว่าตรงเนี้ย
อ๋อ
นอกจากนอกจากว่าเรามีติดเงื่อนไขที่เราจะแบ่งได้ประมาณเก้าไร่แต่ที่มันทั้งหมดเนี่ยมันมันสิบกว่าไร่สิบห้าไร่เนาะก็เลยได้เป็นแปลงละหนึ่งไร่เนี่ยอยู่เจ็ดแปลงที่เหลือก็จะเป็นมากกว่าหนึ่งไร่ฉะนั้น ตรงนี้จะเป็นแปลงใหญ่แต่แปลงนี้อาจจะพิเศษกว่าแปลงอื่นเพราะว่าอยู่ติดอยู่ติดถนนติดคลองชลประทานเลยนะครับ
ราคาเนี่ยอาจจะ
คงต้องต้องคุยกันนะ
สูงกว่าปกติห้าแสนเก้านิดนึงให้โทรมาคุยกับพี่อเนกเอา
ครับ ครับต้องมาคุยกันครับ
อ่ะโอเคครับพี่ไปเราเดินกันทัวร์ไปเรื่อยๆนะครับนี่
ครับผม
ข้างหน้านี่ทางทางซ้ายนี่ก็คือไปทางออกทางท่ามะกาได้ใช่ไหมครับ
ซ้ายมือก็ไปออกตำบลไอ้อบตตำบลเขาสามสิบหากแล้วก็ไปออกทางอำเภอท่ามะกาได้เลยนะครับ
ทางขวาก็ไปได้ไหม
ทางขวานี่ก็จะไปออกถนนเส้นภายในที่ไปโผล่ทะลุบ้านโป่งนะครับพี่บอยครับ
อ๋อบ้านโป่งราชบุรี
บ้านโป่งราชบุรีครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยข้างหลังที่เป็นเทือกเขาใหญ่ๆเนี่ยก็จะไปทะลุเขางูโพธารามราชบุรีได้เลยครับพี่บอย
ครับ โอ้จุด
ซึ่งซึ่งทางจะเป็นตรงนี้จะเป็นศูนย์กลางสามารถเข้าเมืองได้ไปราชบุรีได้ไปบ้านโป่งได้ไปท่ามะกาได้ครับ
ครับผมที่พี่พูดมานี่จุดเด่นๆทั้งนั้นเลยอะฮะ
แล้วทางที่สะดวกนะครับไม่ใช่ว่าไปได้แต่ทางขรุขระไม่ใช่นะครับเป็นถนนปูนถนนลาดยางอย่างดีหมดเลยนะครับครับ
อ่าอ่ะครับพี่เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่าข้างหน้าโครงการเป็นถนนคอนกรีตจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็จะเห็นบ้านเรือนเยอะไหมอ่า โอ้ใครมาอยู่นี่ผมชอบเลยนะผมชอบตรงธรรมชาตินะครับ
ทางซ้ายนี่ก็หนึ่งหลังนะพี่บอย
นี่นี่นี่แล้วเขาดูนี่เขาอยู่เขาปลูกต้นมงต้นไม้
มีบ่อน้ำ
อ่ามีสระน้ำมีอะไรกันนะครับเพื่อนบ้านเยอะครับเยอะเยอะอ่าแต่ อ่าเรียกว่าง่ายๆเลยที่แถวเนี้ย เขาไม่ได้อยู่ติดหลังคาติดกันอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าอาจจะเห็นแบบกว้างๆกระจัดกระจายกันเพราะที่เขาเยอะไงครับ
แต่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะพี่บอยแต่อยู่ใกล้ๆกันเป็นชุมชนนะครับถึงแม้เขาจะอยู่ในที่ใครที่มันอย่างนี้ครับ
อ่า ครับผมนี่โอ้ภูเขาสวยเลย ภูเขาอย่างนี้คนขึ้นไปหาของป่าได้ไหมพี่
เออเขาเขาเดี๋ยวนี้เขามี กฎหมายเรื่องป่าชุมชนอะไรเงี้ยเขาจะมีกติกามีอะไรก็ก็ใช้ประโยชน์ได้ใช้ประโยชน์ได้แต่ก็ต้องมีกติกาเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าทุกคนก็มีส่วนร่วมกันครับพี่บอย
<laughs> ช่วยกันรักษา ครับผม อ่าไม่งั้น ไม่งั้นจะเป็นการบุกรุกทำลายป่าอ่าโอ้โหพี่
แต่จริงๆเขามีข้อกำหนดที่มันยืดหยุ่นที่สามารถจะอยู่ร่วมกันได้ครับพี่บอย
ครับผมป่าอยู่กับชุมชนชุมชนอยู่กับป่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนตัวนี่ เดี๋ยวผมขอนิดนึงครับพี่นะโน่นมีภูเขาอ่านี่ดูบรรยากาศโดยรอบ พยายามจะให้เห็นหลายๆมุมนะครับนี่ แล้วก็ข้างหน้านี่คลองน้ำอยู่กับเรานี่เองอ่าเดี๋ยวตามพี่อเนกไปนะครับ นี่ร่องน้ำเต็มเลยนี่อุดมสมบูรณ์ครับ
อันนี้จะเป็นคลองคลองย่อยที่ส่งน้ำมาจากคลองใหญ่ทีเพื่อที่จะรอเข้าแปลงนะครับอันนี้จะเห็น
อืม
เป็นป่าบอนรกๆเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาน้ำมาตรงนี้เขาก็จะมาจัดการโล่งหมดเลยนะครับ
เอาออกใช่ไหมครับนู่นๆยังเห็นน้ำอยู่เลยพี่
เขาออกหมดเลยครับ ครับ
แล้วฝั่งนี้นะครับพี่ฝั่งนี้ก็มีน้ำ
ครับ
อ่า
อันนี้จะเป็นคลองรับน้ำจากคลองส่งหลักอีกทีหนึ่งนะครับ
คลองส่งหลักนี้อยู่ตรงไหนครับพี่ครับ
เดินเดินเข้ามาตรงถนนที่เราเข้ามานะครับเป็นถนนคอนกรีตคลองชลประทาน
โอ้โห
ซึ่งทางอบจมาทำให้นะครับก็ตลอดแนวหลายกิโลนะครับเข้ามาที่ของเราเนี่ยนะครับ
นี่ เราเห็นบ้านคนโอ้โหเขามาอยู่รอบเลยนี่พี่
ครับครับใช่ครับ
นี่นี่นี่เข้ามาไม่กี่กิโลนะครับ
ครับครับเนี้ยอันนี้จะเป็นคลองส่งน้ำหลักที่
แล้วนี่
ที่ผมคุยในเบื้องต้นว่าจะส่งน้ำให้เกษตรกรมาทำการเกษตรตลอดทั้งปีเลยนะครับ
แล้วน้ำนี่พี่มันมาจากไหนครับ
น้ำนี่มาจากเขื่อน เอ่อหลักๆคือเขื่อนศรีนครินทร์นะฮะหรือว่าเขื่อนเจ้าเนมนะครับแล้วก็ปล่อยทยอยลงมาเรื่อยๆมาเขื่อนท่าทุ่งนาแล้วก็มาเขื่อนท่าม่วงที่อำเภอท่าม่วงแล้วก็ปล่อยลงมาทุ่งนาอีกทีหนึ่ง
อื ม ครับ เอาไว้ให้เกษตรกรส่วนใหญ่ได้ทำการเกษตรกัน
ถูกต้องครับฉะนั้นตรงนี้น้ำภายใต้เขื่อนเนี่ยก็รับประกันได้ว่าไม่มีหมดไปจากเขื่อนแน่นอน <laughs> น้ำมีทั้งปี
อ่า ช่วง ช่วงไหนหยุดทำนาก็จะ
อ่าปิดนิดนึงนะครับช่วงเกี่ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ยจะมีช่วงเวลาปิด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 ไม่นานประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
อ่า ครับแล้วก็เปิดเวลาเปิดนี้ก็เต็มปิบเลย
โอ้เต็ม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 คลองนี่เลยครับแล้วก็เกษตรกรก็สามารถที่จะส่งต่อเข้าแปลงของตัวเองได้เลยครับ
อ่า ครับพี่นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนตัวนี่ อ่ะนี่พี่ทุกคนเดินไปตรงนู้นนิดหนึ่งครับจะได้ดูมุมที่เราสวยๆอ่าแปลงละหนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งไร่เกือบหมดมีแปลงหน้าใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยนึงเฉลี่ยหนึ่งไร่ก็ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันอ่าพร้อมค่าโอนน้ำพร้อมไฟพร้อมวิวภูเขามีน้ำท่วมไม่มีสบายใจได้นี่โอ้โห สวยครับพี่ ขอขอเบอร์พี่อเนกไว้สักรอบสิครับ
ครับเบอร์ที่ติดต่อใน การซื้อขายครั้งนี้นะครับให้ติดต่อคุณอุษานะครับ
ครับ
เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า แปด สี่ สาม สี่ สองนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า แปด สี่ สาม สี่ สองครับ
มันก็คือเบอร์ที่ป้าย
ครับเบอร์ที่ป้ายเลยครับ
อ่าป้ายสีแดงๆนี่เองนะครับอ่ะใครสนใจยังไงก็ลองดูเอาผมว่าแปลงนี้ถือว่ามาสร้างสรรค์มาเติมแต่งสีสันให้สวยเนี่ยเป็นแปลงที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งแปลงเลย
ครับถ้าใครต้องการจะทำบ้านสวนนะครับมีคำแนะนำให้ด้วยนะครับ
ครับ
ผมก็แนะนำเรื่องต้นไม้ได้เรื่องสภาพแวดล้อมของบ้านเหมาะสมยังไงก็บอกอะไรเนี่ยผมก็
ขอ
สามารถให้คำแนะนำได้ครับเพราะบ้านที่ผมอยู่เองเนี่ยบ้านผมก็ลักษณะบ้านสวนเลย
ขอ อ่าแสดงว่าพี่เป็นคนชอบธรรมชาติมาก
ครับหรือจะมาดูตัวอย่างที่บ้านผมก็ได้นะครับ
<laughs> อ่ะโอเคครับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณพี่อเนกมากที่พามาดูที่สวยๆอย่างนี้มาดูเขาเรียกว่า
ครับครับ
guideline ในการเติมแต่งสีสันในการหาที่ให้กับคนที่กำลังต้องการมีที่มีทางมีบ้านมีเรือนนะครับอ่าแล้วผมมองแล้วว่าไม่เปี่ยวนี่ดูบ้านคนก่อนนี่ซ้ายมีขวามีทะลุไปตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนี่ครับนี่นี่นี่อีกหลายหลังคาเรือน
ข้างในยังจะมีถนนเล็กๆซอยที่ชาวบ้านเขาใช้สัญจรกันในหมู่บ้านด้วยครับ
ที่เลาะตีนภูเขาไป
ครับ
อ่า อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่อเนกมากนะครับยังไงก็ขอให้พี่ได้ปิดโครงการนะครับ
ครับครับ
แปลงสวยๆผู้ขายที่มีความจริงใจไม่ได้มีเยอะมากก็ขอให้พี่สำเร็จขายโดยฉับพลันแล้วกันครับพี่ครับ
ครับ ครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ